สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ 21 กรกฎาคม 2566 ครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารมาตรการในวันนี้นะครับ ก็จะมาแจ้งนะครับถึงภาพรวมมาตรการต่างๆในช่วงนี้กันนะครับ อย่างแรกนะครับ แม้ว่าในช่วงนี้เราจะยังไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับพรรคการเมืองใดนะครับที่จะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับ ซึ่งก็จะมีการเลือกนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับในสัปดาห์หน้านะครับ ถือว่าเป็นการโหวตครั้งที่ 3 แล้วนะครับ อันนั้นก็ต้องมารอติดตามกันนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ สวัสดิการต่างๆ ในเดือนหน้านี้ก็คือเดือนสิงหาคม 66 นะครับ ทุกรายการนะครับจะยังจ่ายตามปกติไม่มีการขาดตอนแต่อย่างใดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินสำหรับกลุ่มของผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เงินซื้อของร้านธงฟ้า 300 บาทในวันที่ 1 สิงหา เงินค่าแก๊สนะครับ 80 บาทต่อ 3 เดือน เงินสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับ 750 บาทนะครับ จะเข้าในวันที่ 1 สิงหาคมนี้นะครับ โดยค่าเดินทางนั้นท่านสามารถนำบัตรประชาชนไปซื้อตั๋วนะครับที่สถานีรถไฟในต่างจังหวัด สถานีขนส่งนะครับที่เป็นตั๋วรถทัวร์ต่างจังหวัดนะครับ บขส. 999 ในกรุงเทพปริมณฑลสามารถขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้าได้นะครับ ทุกคนสามารถใช้ได้ทุกพื้นที่เหมือนกันหมดนะครับ ซึ่งก็จะเข้าตามปกตินะครับ และในวันที่ 10 สิงหาคมนะครับ ก็จะเป็นการจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการเงินเด็กแรกเกิดในอัตราเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ 20 สิงหานะครับ ก็จะเป็นการจ่ายเงินเพิ่ม 200 บาทสำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โดยสรุปก็คือว่ารายการต่างๆ ก็จะเข้าเหมือนเดิมตามปกติไม่มีขาดตอนนะครับ ไม่เกี่ยวกันกับการจัดตั้งรัฐบาลแต่อย่างใดนะครับ ทีนี้เรามาดูผลกระทบนะครับของการที่ตอนนี้นะครับยังไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับ ด้วยความที่ปีนี้นะครับเป็นปีที่เป็นรอยต่อของรัฐบาลนะครับ มีการเลือกตั้งแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลใหม่นั้นนะครับ ที่จะกระทบแน่ๆก็คือเขาเรียกว่าเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับ ซึ่งในปีหน้าปี 2567 นะครับเขาจะนับปีงบประมาณเนี่ยเริ่มต้นที่เดือนตุลาคม 66 เลยนะครับ ผลกระทบก็คือว่านะครับในส่วนของงบประมาณของภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างต่างๆ ที่เป็นงบที่ใช้ในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ซึ่งจะมีสัดส่วนประมาณ 20% ของงบประมาณทั้งหมดนะครับ ก็จะไม่สามารถเบิกจ่ายได้นะครับ ซึ่งจะมีความล่าช้าไปอย่างน้อย 3 เดือนถึง 6 เดือนนะครับ แต่งบประมาณในส่วนของเงินเดือนค่าจ้างบุคลากรภาครัฐนั้นจะไม่ได้รับผลกระทบนะครับ จะสามารถจ่ายได้อย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นแล้วผลกระทบนะครับที่จะมีก็คือว่างบประมาณที่จะใช้จ่ายในแต่ละเดือนนั้นนะครับ ก็จะไม่มีงบประมาณด้านการก่อสร้าง ก็จะทำให้เงินที่จะลงไปในเศรษฐกิจในส่วนของ การจ้างคนงานก่อสร้างนะครับ ค่าวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ ที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ก็จะเกิดความล่าช้า ในเรื่องของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจไปเท่านั้นเองนะครับส่วนข่าวนะครับที่เกี่ยวข้องกับการตัดเงินเบี้ยผู้สูงอายุนั้นนะครับก็ต้องขอแจ้งว่าเป็นข้อเสนอนะครับของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งจะเป็นการลดภาระงบประมาณนะครับซึ่งขอเน้นย้ำนะครับว่าข่าวข้อเสนอในการตัดเบี้ยผู้สูงอายุนั้นจะเป็นการตัดเฉพาะผู้สูงอายุที่มีรายได้สูงเท่านั้นหลายท่านก็สอบถามเข้ามาว่าแล้วจะตัดสินอย่างไรว่าผู้สูงอายุท่านนั้นมีรายได้สูงนะครับคำตอบก็คือว่ายังไม่ได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์นะครับก็ต้องไปดูกันต่อไปว่าจะมีการตัดสินอย่างไรในอนาคตนะครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ